กด หนึ่งพัน กด tax บวกจะเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบ tax บวก tax ลบกดยังไง ก่อนแรกเรามาตั้งค่ากันก่อนนะคะ โดยกดที่ Rate Set ค้างไว้ค่ะ เมื่อเรากดค้างไว้แล้วหน้าจอจะขึ้นมาว่า tax แล้วก็เปอร์เซ็นต์ค่ะ โดยเราจะกดเลข เจ็ด นะคะ ก็คือเป็นอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มของประเทศไทยที่คิด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หลังจากนั้นก็กด Rate Set อีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ คราวนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูโจทย์ตัวอย่างกันค่ะ ราคาสินค้า หนึ่งพัน แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือ เจ็ดสิบ บาท รวมเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบ มากดเครื่องคิดเลขนะคะ กด หนึ่งพัน กด tax บวก จะเป็น หนึ่งพันเจ็ดสิบ ถ้าเราอยากรู้ยอดก่อนภาษีก็คือ หนึ่งพัน นั่นเองค่ะ ให้กด tax ลบ แค่นี้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าราคาสินค้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้ว ปกติเนี่ยถ้าเราหามูลค่าก่อนภาษีเราจะนำไปคูณ หนึ่งร้อย หาร หนึ่งร้อยเจ็ด อ่ะ แต่คราวนี้เดี๋ยวเรามาใช้เครื่องคิดเลขกดกันค่ะ โดยกด สามพัน คือราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มไว้แล้ว และกด tax ลบค่ะ ก็จะได้มูลค่าของสินค้าก่อนภาษีนั่นเองค่ะ นี่เลยนะคะ การใช้ tax บวก tax ลบในเครื่องคิดเลข